วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มยำไก่น้ำใส วัตถุดิบมีดังนี้เลยค่ะ เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำแล้วใส่ข่าตะไคร้ หอมแดงลงไป ต้มจนเครื่องแกงเราหอม ประมาณสามนาทีนะคะ จากนั้นใส่ไก่ลงไป ต้มจนไก่สุก ไก่เริ่มสุกเราใส่มะขามเปียก ใบมะกรูด ต้มไปเรื่อยๆจนเครื่องสมุนไพรเราหอม จากนั้นตักฟองออก ค่อยๆตักออกนะคะ ตักฟองออกแล้วก็จะได้น้ำซุปสีใสประมาณนี้ค่ะ เรามาปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส ใส่ผงนัวเล็กน้อย ตามด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อย เรามาชิมรสชาติกันค่ะ รสชาติได้ที่แล้วเราใส่เห็ดลงไป ใส่ตามที่เราชอบเลย คนให้เข้ากัน เรามาหั่นผักชีใบเลื่อย หั่นเสร็จแล้วนำผักชีใบเลื่อยใส่ลงไป คนให้เข้ากัน ชิมรสชาติที่ต้องการ ได้รสชาติที่ต้องการ เรามาทอดพริกกันค่ะ ทอดพริกใช้ไฟอ่อนๆนะคะ พริกทอดของเราก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ เรานำพริกมาใส่ในหม้อต้มยำเลยจ้า ใส่มะนาวเพื่อเพิ่มความแซ่บและความหอม เสร็จแล้วทุกคนคนให้เข้ากัน น่ากินไหมทุกคน พร้อมตักเสิร์ฟ ลองไปทำทานกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน